สวัสดีจ้าสวัสดีครับพี่น้องป้องไป ทักทาย เอฟ ซี สุขคน เจอกันอีกคลิปสองในวันนี้นะคะ เจอกันในคลิปสองในวันนี้ทุกคน อืม ยายบลบ่ได้ไปไสบนก็จะนั่งเบ้านี่ล่ะ นั่งเบ้า เรื่องนั่นเรื่องนี่เรื่องเล่านู่นนี่นั่นแล้วก็เอามา เมาส์มอยกันนะคะ เขาเสาพันกิน มานั่งพอดีว่า ลูกสาวมาเปิดตรงนี้ให้ เอาตะไคร้เอาหยังออกเพราะว่าคนมาซื้อ มาซื้อต้นไม้มาซื้อดิน ลูกสาวก็เลยมาเปิด แล้วบุบได้ออกมาเพราะว่า นั่งนั่งกินกาแฟนั่งเมาอยู่ในบ้าน แล้วสอบมันก็จะจืดแน่ น้ำเนี่ยทุกคน เพราะว่าแถว ไอ้ข้างบนมันก็ไหลลงมานี่ น้ำมันในก็ไหลลงมานี่แล้วมันก็จะข้าม ข้ามถนนแอนตรงนี้ลงไป คลองสาธารณะ ของยายบนก็ เขาเห็ดทอเห็ดหยัง ให้น้ำมันหลอดทอออกมาก็มาลงตรงนี้ ไหลออก ตรงลานน้ำนี่ก็ใส่ทอ พอเขาใส่ทอ ลวงลงไปเบิดแม่นบ่ เวลาฝนตกมันก็จะมาห่มมันไหลลงไปเบิด มันจืดยามฝนตกมันจะจืด แต่มันก็ คือโอเคล่ะมันก็จืดลุ่มลื่นนั่นแหละอืมชุ่มฉ่ำนั่นแหละ ถ้าบ่มีฝนตกเลยก็แห้งแห้งแล้งก็บ่เป็นตะเบิ่งอีกอ่ะทุกคน นั่นล่ะยายบลก็มานั่ง มานั่งเล่นเป็นบางบางเวลาบางโอกาสแต่ก็ส่วนมากก็ถ้ากินข้าวหรือว่าอีหยัง ถ้าเด็ดๆถ้ามันห่อนๆถ้าอีหยังอยากออกมาแบบรับลมข้างนอกให้เบื่อจะมาตรงนี้ก็คือเป็นเป็นกระต๊อบ ยายบลว่าปีหน้า ปีหน้านี่จะเอาจะเอาอ่ะไปซื้อ หญ้าค่าใส่ค่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยไผ่หญ้าเนี่ยมาใส่อีกข้างในอีกตัวหนึ่ง ยายบลซื้อมาสองตัวนี่หมื่นกว่าบาทนะคะกระท่อมเล็กกระต๊อบน้อยสองอันนี่หมื่นกว่าบาท ตัวนั้นมันจะเป็นแบบ อ่ามีที่วางของมีที่วางของสองด้านแต่ถ้าเอาออกเอาลงเอาพับลง อืมมันมันคนละคนละอันกับตัวนี้ตัวนี้จะมีจะมีเก้าอี้เล็กข้างละตัวข้างละตัวอันนั้นจะบ่มีบ่มีเก้าอี้แต่มันจะเป็นแบบ เถียงน้าขึ้นไปนั่งแล้วก็มีที่เก็บของข้างบนของสินะ สองตัวหมื่นกว่าบาทซื้อปีใดล่ะ อืมตอนคบกันกับพ่อใหญ่ชีวิดินใหม่ๆแหละยายบลเริ่มขน ขนของขนหยัง อ่าไล่ ย้ายร้านต้นไม้จาก จากในอำเภอมาให้ลูกเฮ็ดอยู่บ้านนี่ หั่นล่ะยายบลก็เลยซื้อตัวนี้มา แล้วก็มาเฮ็ดร้านน้ำให้เขานู่นนี่นั่น หั่นแหละทุกคนมีโอกาสก็มานั่งเล่นกินลมชมวิวมานั่งอยู่กับต้นไม้ต้นหยังคือมันชุ่มชื่นมันมันมันชุ่มฉ่ำมันแบบ ร่มรื่นน่ะนะ ยายบลมักแบบนี้เสียงนกเสียงกาเห็นดอกไม้ดอกไหลเห็นต้นไม้สวยๆงามๆอืม กบก็เลี้ยงได้ทุกคนกบก็มีกบก็ได้ขายออกลูกก็เฮ็ดอั่วขายแน่เฮ็ดกินแน่เพิ่นมาซื้อเป็นโลไปแน่จังซี่นะ ก็ใกล้เบิดแล้วล่ะเบิดแล้วยายบลว่าจะให้เขาลงปลาดุก เอาไว้แต่กินหน้าแล้งไว้ถ้าป่นถ้าหยังจังซี้หน้าแล้ง อันนี้เป็นชีวิตแบบชีวิตบ้านๆของยายบลเนาะตอนนี้ก็คืออยู่กับ ลูกสาวกับลูกเขยกับหลานน้อยสองคนแค่นั้นนะคะก็อยู่ไม่กี่ชีวิตก็อยู่กันไปมอๆแม่ๆแบบนี้ล่ะ ยายบลจะมาเว้าประเด็นมื้อนี้จะมาเว้าประเด็นเรื่อง เอ่อทำ ทำปากนะคะทำปากเรื่องทำปากโอ้โทรศัพท์ยายบลดำดำพี่น้องหน้าจอนี่คือเฮาออกมากลางแจ้งนี่หน้าจอโทรศัพท์ยายบลจะมืดนะคะยายบลจะบ่เห็นเจ้าของเด้บ่เหลียวเห็นเจ้าของเด้แต่ก็เว้าแบบ เว้าซุ่มงมเศร้าไปจังซี่ล่ะแต่ว่าพอเขาไปในโฮมพอเฮาไปอัพเป็นคลิปแล้วนะมันจะชัดของมันเองจังซี่นะทุกคนถ้ามันผิดพลาดแนวใดก็ต้องขออภัยเด้อเพราะว่าบ่เห็นเจ้าของอีหลีนะคะไม่ มันบ่เห็นเจ้าของพี่น้อง เอาล่ะ ยายบลจะมาบอกประเด็นเรื่องว่าที่เราว่า อ่าคลิปหมู่บ้านแหละที่ยายบลมานั่งเมาอยู่นี่เนาะ กินหยังล่ะกินกินข้าวกับแกงเห็ดอืมแล้วก็เลยบอกเรื่องว่าอ่า ปรึกษากับทั้งคลินิกศัลยกรรมคลินิกดิบ่แม่นคลินิก บ่แม่นคลินิกบ่มีชื่อเด้ทุกคนบ่แม่นคลินิกทั่วๆไปนะไม่มีชื่อเสียงนะเป็นคลินิกที่ยายบลทำศัลยกรรมจมูกมาเป็นคลินิกของหมอกรกวินนะคะซึ่งเขามีชื่อเสียงในโซเชียลเนี่ยในโซเชียลเนี่ยเยอะมากเป็นของบอสโนตนะคะเป็นของอ่าหมอกรกวินกับบอสโนตเนี่ยนะทุกคน ที่อ่าเพิ่น พัวพันอยู่กับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละเพิ่นก็มีสาขาสามสิบสองสาขา ทั่วประเทศนะมีสามสิบสองสาขา เกือบจะทุกจังหวัด เออประเทศไทยเฮามีจักเท่าไหร่เจ็ดสิบกว่าจังหวัดใช่ไหม ครึ่งประเทศ คือเพิ่นมีสาขาอยู่ ในในประเทศไทยเนี่ย แล้วครบวงจรในการศัลยกรรมนะคะครบวงจรในการศัลยกรรม ซึ่งยายบลไปเฮ็ดไปเฮ็ดอ่า จมูกเฮ็ดตาเฮ็ดหยังนี่ยายบลบ่แม่นไปเฮ็ดในคลินิกที่มัน ที่มันไม่มีชื่อเสียงนะบ่บ่บ่แม่นว่าคลินิกที่บ่มีชื่อนะเป็นคลินิกที่ลับๆหรือว่าไม่มีชื่อเสียงเลยนะทุกคน ตายายบลก็ไปทำกับคลินิกหมอไก่ ซึ่งเป็นอ่า โรงพยาบาล ทำศัลยกรรม เกี่ยวกับตาโดยโดยเฉพาะนะคะแต่ของหมอไก่จะไม่มีเสริมจมูกนะจะมีเป็นกรีดตายาวกรีดตาสั้นตัดอ่าถุง อ่า ใต้ตาโน่นนี่นั่นนี่เกี่ยวกับตาอันนั้นคือศัลยกรรมเกี่ยวกับพวกตาพวกคิ้วพวกนี่หยังเสียแต่จมูกไม่มีนะ โมมี่ บัดนี้เจ๊บนก็เลือกที่จะไปทำกับหมอไก่เพราะว่าเพิ่นเป็น อ่าโรงพยาบาล ศัลยกรรมเสริมความมั่นความงามด้านตาโดยเฉพาะแมนบอแพงนิดหน่อยยายบนก็ก็เอาคือมันมันแพงกว่าคลินิกทั่วไป นิดหน่อยแหละแต่ในบางอย่างนะคลินิกดังๆเนี่ยก็ใช่ว่าจะแพงก็ใช่ว่าจะแพงกว่าคลินิกที่ ที่ไม่ไม่ได้อยู่ในโซเชียลนะทุกคน บางคลินิกที่บ่ได้อยู่ในโซเชียลแพงกว่า แพงกว่าจะบอกให้อืม ยายบนลอง search เบิ่งหลายแล้วและที่นี่การที่เราไป อ่า อยากจะไปฉีด ฟิลเลอร์ปากแม่นบ่ ฟิลเลอร์ปากนี่มันอยู่ที่ซีซีบางคนมาไม่ไม่ไม่น่าเชื่อถือ อ่าไม่น่าเชื่อถือทำไมมันถูกจังมันอันตรายหรือเปล่าฟิลเลอร์มียี่ห้อไหม อืมอันนี้คือคำถามแล้วก็ อ่าเหมือนกับว่าใน ถามมาเตือนมาด้วยด้วยความเป็นห่วงนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะก็ขอบคุณสำหรับอ่าคอมเมนต์หรือว่าการแสดงความคิดเห็นที่ที่แลกเปลี่ยนกันหรือว่า นู่นนี่นั่นเนาะเออนั่นแหละก็ทำไมมันถูกจังที่ยายบนมามันแพงบอ ที่ยายบนถามว่าหนึ่งซีซีเนี่ยหนึ่งซีซีเนี่ยในโปรในโปรเราเป็นลูกค้าเก่าถ้าถ้าว่าแม่นลูกค้าเก่าก็ อ่ามันก็แพงอยู่นะคะก็หกพัน หกพันกว่าบาทหกพันกว่าบาท หกพันหกพันเก้า เกือบเจ็ดพัน แล้วก็ อ่ามีฉีดเฉพาะปากถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกค้าเดิมหรือว่าลูกค้าประจำอยู่แล้วอะ ก็จะแพงขึ้นไปอีกเป็นพันจังเสียจากสองพันเก้าเก้าสิบก็จะเป็นสามพันเก้าเก้าสิบจังเสียทุกคน ก็คือเขาให้โปรพิเศษก็คือเราเป็นลูกค้าเราเคยเขาเคยไปไปศัลยกรรมมาแล้วไปทำจมูกทำอะไรแล้วเราเรา เรามี เขาเอิ้นว่าในเรามีประวัติหรือว่า อ่ามีเครดิตในการเป็นลูกค้าอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วจังซี่นะเขาก็เลยลดให้เขาเป็นพิเศษในโปรลูกค้าเดิม อ่าบัดนี้แค่หนึ่งซีซีน่ะหนึ่งซีซีน่ะ มันก็ไม่ได้หลวงได้หลายอีหยังนะ หนึ่งซีซีนะมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายก็ก็ เขาจะแนะนำว่า ทำปากนี่หนึ่งซีซีก็พออีหยังประมาณเนี่ยหนึ่งซีซีก็อยู่ที่เท่านั้นเท่านี้ใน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 โปรลูกค้าเดิม บัดนี้เจ๊บุญก็เลยว่า เจ๊บุญก็เลยมาถามกับเพื่อนๆว่ามันแพงบอ อ่าทีนี้บางคนเขาบอกว่าไม่แพงถูกมากแล้วมัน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 น่าเชื่อถือไหม search ดูให้ดีคิดดูให้ดีก่อนมีเข้าไปทั้งอ่าทาง message ของเพจยายบลคนโคราชก็มีนะคะเพราะว่าอ่าเพจนั่นกะยายบลก็มีมี เอฟ ซี หรือมีผู้ ติดตามอยู่พันกว่าคนอยู่นะคะไปจากนี่แหละไปจาก YouTube นี่แหละแต่ไปเพจไปติดตามที่เพจแต่ว่าเพจยายบลค่อยได้เปิดนะคะทุกคนบ่ค่อยได้ อ่านบ่ค่อยได้ไปไป ไปตอบคอมเมนต์หรือว่าอีหยัง สักเท่าใดยังสินะ เออตอนนี้ ควรศึกษาให้ดีว่าเรื่องว่าใช่การทำปากเนี่ย อ่าอย่างหมอเบิร์ดหรือหมอทุกหมอนั่นแหละเวลาเราไปอ่ะเวลาเราไปทำเนี่ยเขาก็จะให้คำแนะนำนะไม่ใช่ว่าเขาจะแบบสุกเอาเผากินหรือว่าเห็นแก่ได้นะ อันไหนที่มันอันตรายอันไหนที่ไม่อันตรายจังเสียเขาก็จะแนะนำเราเออถ้าสมมติว่าเราฉีดเยอะเกินไปมันก็อาจจะไม่สวยหรือว่าเราฉีดประจำมันก็อาจจะทำให้อ่าปากของเฮามีผล ข้างเคียงมีผลกระทบภายหลังโน่นนี่นั่นเขาก็แนะนำนะเออบ่แม่นว่าเขาบ่แนะนำเด้หมอก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอะไรมาใช่ไหมเขาก็เสียชื่อ อาจจะมีการร้องเรียนอาจจะมีการฟ้องร้องอาจจะมีการนู่นนี่นั่นจังสินะทำไมไม่ไม่ให้คำแนะนำกับผู้บริโภคทำไมไม่นู่นนี่นั่นจังเสียมันก็ผิดคือกันนะคะเขาก็ผิดเหมือนกันเขาก็ระวังเขาก็เขาก็ save ความความปลอดภัยตรงนี้ save กับปัญหาที่จะเกิดขึ้นตรงนี้เหมือนกันบ่ว่าจะไปเฮ็ดศัลยกรรมหยังก็แล้วแต่จมูกตาคิ้วคางนู่นนี่นั่นทุกอย่างเขาก็จะ save ให้กับลูกค้าเหมือนกันแนะนำเหมือนกันนะถ้าแนะนำแล้ว อ่าคุณยังฝืนเฮ็ดหรือว่านู่นนี่นั่นนะเขาจะไม่ทำให้ก่อนจะทำอะไรทุกอย่างเขาจะมี เขาจะมี สัญญานะทุกคนสัญญาลายลักษณ์อักษรยินยอมเด้เออบ่แม่นว่า บ่แม่นว่าเจ้าอยู่ๆเจ้าไปเฮ็ดแล้วบัดนี้ เจ้าผิดพลาดขึ้นมาเจ้ามีผลข้างเคียงเจ้าเป็นหยังเนี่ยเจ้าจะไปฟ้องร้องกับเขาบ่ได้เด้ คุณยินยอมนะเขาจะมีเขาจะมีข้อตกลงมีเงื่อนไขยาวเหยียดเลยเด้อันนี้ยายบนจะจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะจากการที่ไปทำศัลยกรรมได้ทุกคน ทุกอย่างจะต้องมีจะมีลายลักษณ์อักษรสัญญายินยอมเด้ เออบ่แม่นว่าไปเฮ็ดแบบ เขาทำให้โดยไม่มีสัญญาไม่มีอะไรเลยไม่ได้เพราะว่าเขาก็ save ความปลอดภัยของเขาเหมือนกันเขาจะมีเขามีเบิร์ดแหละเขามีเขามีคำเตือนเขามีคำแนะนำเขามีโน่นนี่นั่นทุกอย่าง เออถ้าเป็นถ้าฉีดไปแล้วมีผลกระทบอย่างสั้นอย่างซี่คือเขาก็แนะนำแล้วเขาก็ให้ความรู้เราแล้ว แต่เราก็ยังยินยอม เออ แต่เราก็ยังยินยอม มีหลายเงื่อนไข มีหลายขั้นตอนมากๆ ก่อนที่เราจะลงมือทำศัลยกรรมแต่ละอย่างนะทุกคนบ่แม่นว่าเขาไปปุ๊บแล้วไปเฮ็ดเลยมันไม่ใช่เด้เหมือนกับที่หมอเขาจะให้เราผ่าตัดอะไรเนี่ย เขาจะต้องให้ญาติไปเซ็นยินยอมในการผ่าตัดเนี่ย ถ้าเกิดเสียชีวิต หรือถ้าเกิดเป็นอย่างมาเนี่ย เราก็ฟ้องร้องเขาไม่ได้นะ เพราะว่าเราเซ็นยินยอมให้เขาทำการนั้นๆน่ะ เออ ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน เพราะว่าคลินิกแต่ละคลินิก อ่า โรงพยาบาลศัลยกรรมหรือคลินิกศัลยกรรมอ่ะเขาก็ อ่าจดทะเบียนถูกต้อง มีใบประกอบวิชาชีพถูกต้องนู่นนี่นั่นทุกอย่างอย่างสี่นะบัดนี้ก่อนที่เขาจะลงมือทำให้กับคนไข้เนี่ย เขาจะต้องมีข้อตกลง เขาให้คำแนะนำหมดทุกอย่าง เขาให้คำแนะนำหมดทุกอย่าง บ่ว่าจะเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ เขาจะมีคำแนะนำอยู่ในอยู่ในใบสัญญา อยู่ในใบยินยอมอ่ะนั่นแหละทุกคน แล้วที่นี่ก่อนที่จะทำเนี่ยเขาก็จะดูให้ว่า อ่าสภาพของเรานะ ไม่ว่าจะเป็น อ่าหนึ่งละอ่าอย่างยกยกตัวอย่างอย่างสมมติว่าเราไปทำจมูกใช่ไหมเขาก็จะประเมิน เขาก็จะประเมินว่าโครงหน้าของเรา โครงจมูกของเรา แกนจมูกของเรา หนังจมูกของเรา มันจะได้ในระดับไหน มันจะได้แบบไหน เขาก็จะเออให้คำแนะนำเฮาวาดโครงนะ เขาก็จะวาดโครง เขาก็จะ สำรวจดูเนี่ย ประเมินเบิ่งว่าหนังจมูกเราอ่ะ จะได้โด่งขนาดไหนกี่เซนนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็จะอธิบายให้เราคนไข้เนี่ย ลูกค้าเนี่ยเข้าใจว่าของเรามันได้ระดับนี้ระดับนี้นะ เราจะเอาเยอะกว่านี้ไม่ได้ อ่า ถ้าเราเยอะกว่านี้ได้ แต่มันก็อาจจะมีผลข้างเคียงเสี่ยงในการทะลุในอนาคตนู่นนี่นั่น คือเขาจะแนะนำหมดทุกอย่างนะ แต่ถ้าคุณว่า เออไม่เป็นไรตอนนี้คือฉันอยากได้เท่านี้เท่านี้เซนน่ะ ฉันฉันยอมเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำให้คุณได้นะ แต่ อ่าคุณก็ต้องเซ็นยินยอมนะคะเซ็นยินยอมว่าจะไม่เอาเรื่องนู่นนี่นั่นเขาอ่ะจะไม่มีการฟ้องร้องถ้าเกิดผิดพลาดมาแต่เกิดเป็นอะไรภายหลังมาเขาไม่รับผิดชอบคุณนะ นั่นแหละประมาณนั้นเลย คืออะไรก็แล้วแต่ทำทุกอย่างที่บนไปเฮตตาก็คือกันนะคะ ก่อนที่เขาจะลงมือทำเขาก็จะวัดเขาก็จะประเมินเขาก็จะนู่นนี่นั่นมาเออตาเฮ้าอยู่ในระดับแบบนี้ อ่าช่วงของตากับ อ่า คิ้วกับ เปลือกตาของเฮาอ่ะมันจะได้กี่เส้นกี่อย่างไงเนี่ยคือเขาก็ประเมิน แล้วก็ถ้าเกิดทำออกมาแล้วเป็นยังไงยังไงเนี่ย มันมีข้อตกลงกัน แล้วก็เซ็นสัญญากันหมดทุกอย่าง มันก็มีหลายคนนะที่แบบว่ายัง ยังไม่เคยทำ แล้วก็คิดไปเองด้วยก็มี แล้วบางคนก็เคยทำแต่ก็ทำแพงกว่านี้ ก็มีจังสี่นะมันก็เลยแบบ มันเป็นเป็นการสวนกระแสหรือความคิด สวนทางก็มีนะคะแต่ทุกวันนี้เปิดเปิดโลกให้กว้างนะคะทุกคนเพราะว่าทำไมการทำศัลยกรรมทุกวันนี้ถึงได้ถูกขึ้น อย่างทำนมมาก่อนนี่แสนสองแสนเดี๋ยวนี้ไม่ถึงแสนก็มีแล้วซิลิโคนล่ะอ่าสมมติว่าซิลิโคนเนี่ยคือเขาพัฒนาเขาพัฒนาขึ้นทุกเมื่อคือ เดี๋ยวนี้นะคือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเขามีการเขามีการค้นคว้านะคะค้นคว้าสิ่งที่มันดีที่สุดให้มันเป็น อ่าเหมือนธรรมชาติที่สุดแล้วก็ไม่ปลอดเออแล้วก็ปลอดภัยบ่เป็นอันตรายกับผู้บริโภคเยอะที่สุดแต่ละอย่างต้องได้มีการรับรองนะคะจากองค์กรองค์การนั่นทุกอย่างอืมนั่นแหละว่าจะออกมาได้บ่ว่าจะเป็นฟิลเลอร์บ่ว่าจะเป็นโบท็อกซ์บ่ว่าจะเป็นซิลิโคนจมูกบ่ว่าจะเป็นซิลิโคนนมนู่นนี่นั่นมันมีการรับรองหมดจดทะเบียนหมดนะคะทุกคน ถ้าเป็นหมอกระเป๋าหรือว่า อ่า ของเถื่อนหมอเถื่อนน่ะสิ่งที่ไม่ได้มาตรฐานน่ะ อันนั้นน่ะคุณไปทำมาแล้วคุณผิดพลาดน่ะ คุณก็ฟ้องร้องกันเองฟ้องร้องกันเองนะคะ มันก็มีแต่มันก็น้อยมากคนที่ทำผิดนะทำผิดกฎอะทำผิดกฎหมายหรือว่าอ่าเป็นพวก หนีภาษีหรือว่าเป็นพวกบ่ได้มาตรฐานแล้วก็ เอามา บริการให้กับ ลูกค้าหรือคนไข้หรืออย่างนั้นเสียมันก็มีน้อยมากยายบลก็ดีใจอยู่นะคะสำหรับการ เป็นห่วงเป็นใยอยากให้ยายบลคิดมากๆอันนี้คือเราแค่วางแผนนะคะทุกคนยังไม่ได้ลงมือเหตุยังไม่ได้ลงมือตัดสินใจแต่ก่อนที่จะทำอะไรน่ะยายบลก็จะเอามา เอามาพูดลงในคลิป อ่าขอคำแนะนำแล้วก็ขอความคิดเห็นจาก เอฟ ซี อยู่แล้วนะคะทุกอย่าง ทุกอย่าง แล้ววันนี้ก็จะมีคำแนะนำโน่นนี่นั่นแต่สิ่งที่ยายบลค้นคว้านะคะสิ่งที่ยายบล แบบว่าศึกษาก่อนที่จะทำอ่ะยายบลศึกษาอยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้ด้วยความเป็นห่วงของ เอฟ ซี นะคะด้วยความเป็นห่วงของ เอฟ ซี ก็จะเลยจะมีแบบว่าเออควรคิดให้ดีก่อนนะควรศึกษาให้ดีก่อนนะ อ่าฟิลเลอร์มันได้มาตรฐานไหมยี่ห้ออะไรทำไมมันถูกจังซูเมอร์นี่สิบอกเลยเด้อว่าการศัลยกรรมน่ะไม่จำเป็นจะต้องแพงทุกอย่างเสมอไปแล้วก็ คลินิกที่เราทำไม่ใช่ว่าไม่มีชื่อเสียงนะคะมีชื่อเสียงทุกทุกคลินิกที่ยายบลไปเฮ็ดนะคะทุกคน ไม่ได้เฮ็ดแบบกับหมอเถื่อนไม่ได้เฮ็ดกับ หมอที่บ่ได้มีชื่อเสียงนะคะโรงพยาบาลหรือคลินิกไม่มีชื่อเสียงนะคะอันนี้ชื่อเสียงอยู่ในโซเชียลของเขาก็เป็นหนึ่ง หนึ่งในนั้นเหมือนกันอย่างสีนะแต่ยายบลเอามา ปรึกษาเอามาลงเป็นคลิปทำคอนเทนต์ก็คืออยากอยากแลกเปลี่ยนหรือว่าอยาก เห็น คอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ว่ามันจะไปในแนวไหนแต่ยายบลก็ยังไม่ได้ตัดสินใจดอกว่า จะทำตอนไหนนะคะยายบลไปเฮ็ดมือใดก็ได้เพราะว่ายายบลต้องเข้าไปเช็คจมูกอยู่เป็นระยะระยะอยู่แล้วนะคะตามนัดตามนัดเพราะว่า คลินิกที่ยายบลไปทำเนี่ยก็คือเราเป็นสมาชิกหรือว่าเป็นลูกค้าประจำมันก็มี โปรโมชั่นหรือว่ามีเครดิตอยู่ในหันอยู่แล้วเราอยากทำอะไรก็ได้เราก็จะได้ส่วนลดอยู่แล้วยังสีนะแล้วฟิลเลอร์แค่หนึ่งซีซีเมื่อก่อน หรือว่าโรงพยาบาลอื่นหรือว่าคลินิกอื่นอาจจะเป็น หลายหมื่นหรือว่าเป็นหมื่นแล้วทำไมตรงนี้มันถูกจังคุณก็ลองศึกษาดูนะคะว่าแต่ละคลินิกอ่ะ เขาคิดยังไงราคายังไงเขาอาจจะเอาค่าบริการบวกนู่นนี่นั่นแต่ มันก็ไม่ได้แพงเกินกันเท่าไหร่หรอกนะแต่แล้วแต่ว่าเขาจะคิด อืมแล้วแต่ว่าเขาสิคิดฟันกับลูกค้าเท่าไหร่แค่นั้นเองคนที่ไม่รู้เลยหรือว่าไม่ศึกษาเลยก็อาจจะ ก็อาจจะ โอเค
จะไปเก็บเห็ดบ้านแวง
ฉันยอมจ่ายยังสินะ
ซุมอาบางเหน่งที่ลงมาเขาเก็บอันนางออเด็กไปพูดละเต็มตาเลยมาสองคน
เห็นหยัง
เขาเห็ดเห็ดขมเขาเอาไปไว้แล้ววันนี้เขาจะไปเก็บเห็ดโคก
ชุบไปคือบ่ได้เสียเต็มตา
นางออ ที่ยายซันบอกไปหมู่วานเนี่ยมันจังเสียแล้วบ่เก็บบ่ได้ว่ามือเจ้าเนี่ยอามในงานนั่นใหญ่แล้วงามแล้ว
เขาได้เลย
เออพูดละตา เขาไปเทแล้วไว้นี่เขาเลยสิไปเก็บเห็ดโคกบ้านแวงผมสิไปน้ำเขาบ้านแวง ขี่มอไซค์ไป
เขาเอามาให้ไปจริง
อืมไปผู้ละคนที่แรกเขาบอกให้บางหนึ่งไปเอารถบางหนึ่งว่าหนูก็เลยแบบไปว่าได้ดองมันเป็นดินแดงของนั้นหนูตอนหนึ่งสิจมเขาเลยบอก
ไปก็เละเนี่ยกลับมาก็เลยล่าง
เออก็มากะล่างบางหนึ่งว่ามันเมื่อยขาเฮ็ดเมื่อยแล้วมาล้างรถอีกก็เลยว่าจะไปมอไซค์
รถไปกลับอ่ะ
ยายตาลบ่อยู่
ไปเอิ้นเอาอยู่ตรงหน้าพุ่น
เขาไปซื้อปุ๋ย
หืม
เขาไปกดเงินเขาไปซื้อปุ๋ย เขาไปเบิ่งตังเขาบอก
คนไปหลายหมู่บ้าน คนไปเอาเงินหลายหลาย
แม่น
อันนี้คือการที่ห้อง มาพูดให้ฟังนะคะเนาะ เอาละ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้โอนมัดจำหรือว่ายังไม่ได้ตกลงว่าจะทำแต่ว่าก็ ก็คิดอยู่เพราะว่าวันที่สิบเอ็ดยายบลต้องเข้าไปอีกรอบนึงนะคะก็เข้าไปที่บุรีรัมย์คลินิกกรกวินสาขาบุรีรัมย์ อืม แล้วอยากจะฝากถึง คุณอีคุณมะนาวด้วยนะว่า ตอนเนี้ย คุณเลิกคิดนะว่าอยู่บนแบกแบกภาระแบกลูกแบกหลานแบกซะเหลือเกินจนฝรั่ง โดนฝรั่งทิ้ง แล้วก็คุยอยู่ตอนนี้ก็ถ้าฝรั่งหู้ฝรั่งเขาก็บ่เอาถ้าแบกยายบลไม่ได้แบกหยังดอกเด้อ แบกนี่แหละแบกภาระเจ้าของภาระอยากอยากจะไปนู่นนี่นั่นอยากจะเสริมความงานอยากจะหยังนี่แหละตัดสินใจไปก็มานางเว้า มานั่งขอความคิดเห็น กับ เอฟ ซี แค่นั้น อย่าหมั่นไส้แล้วก็อย่าคิดแทนแล้วก็อย่าเดือดร้อนแทนยายบลยายบลบ่ได้มีความเดือดร้อนตรงนั้น มันผ่านพ้นไปแล้ว ตอนที่เขามีปัญหาเขาก็มาเว้าสู่ฟังแต่มันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากมายแก้ได้ทุกอย่างแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทุกอย่างโดยที่พวกคุณคุณก็ไม่ได้มาเดือดร้อนด้วยนะคะ อืม เดี๋ยวคลิปหลัง เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องผู้บ่าวให้ฟังนี่คลิปนี้เอาคำนี้ก่อน ผู้บ่าวกำลังสิ เดินทางอยู่ตอนนี้อยู่ในช่วงเดินทาง ส่งข้อความปิงปองปิงปองมาตลอดว่าไปห่อนนั่นจังสันจังสี่ไปหยัง <laughs> เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าลงเรือเดินทาง ไปสี่วันมาสันว่าโอเคนะตามนั้นนะทุกคนบ๊ายบาย